รายทั้งตัวเลยนะครับก็ถือเป็นคนในครอบเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วนะครับท่านก็จะทราบว่าจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยงานนะครับเมื่อมีการใช้ความรุนแรงนะครับพ่อแม่พี่น้องจะต้องช่วยกันแจ้งนะครับช่วยกันเข้าไประงับถ้าเกิดว่าไม่ไม่เกิดอันตรายกับพี่น้องนะครับ
โครงการยุติความรุนแรงต่อผู้หญิงสำนักงานอัยการจะเป็นสมาชิกโครงการยุติความรุนแรงต่อผู้หญิง หกเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมสถานชมยกย่องว่าเป็นครอบครัวตัวอย่างมีความจากการที่พระเจ้าหลานเธอพระหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบด้านยุติหรือ ยู เอ็น Women สำนักงานอัยการจังหวัดสงขลาในโครงการสำนักงานอัยการจังหวัดของสำนักงานอัยการสูงสุดต่อไปโดยการจัดกิจกรรมดังกล่าวไว้คือหน่วยงานของรัฐและเอกชน ได้รับโมบายกระดิ่งยุติความรุนแรงต่อผู้หญิงกลับไปกับการตอบปัญหาชิงรางวัลแก่ประชาชนในสังคมไทยได้ตระหนัก
ปัจจุบันปัญหาความรุนแรงต่อเด็กและสตรี ยังเป็นปัญหาที่คงทวีความรุนแรงอยู่ในสังคม และหยุดการใช้ความรุนแรงทุกชนิดในการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือประชาชน ไม่ว่าจะเป็นการและไม่เป็นผู้กระทำความรุนแรงเสียเอง
พักเด็กครับอามาแล้วหลบมุมอยู่ตรงนั้นนะครับ
ขอขอบคุณ ประชาชนชาวจังหวัดสงขลาทุกคน ที่เข้าร่วมโครงการกับสำนักอัยการจังหวัดสงขลาในวันนี้
ส่งเสียงหน่อยครับ ใช่ ครับผมขอบคุณ ส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยเรานะครับในวันนี้ขอบคุณเจ้าหน้าที่จากเทศบาลนครสงขลา